มีเรื่องเล่ากันมาว่า นายสาครทองเต็ม เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในประเทศลาว ฝั่งตรงข้ามกับอำเภอเชียงคาน ได้ล่องเรือข้ามลำน้ำโขงมาบริเวณหาดนางคอย เนื่องจากบริเวณนี้แม่น้ำโขงค่อนข้างแคบ จึงสามารถข้ามมาได้อย่างสะดวก โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อน หลังจากนั้นก็มาพบรักกับสาวชาวไทย ชื่อนางโสภีทองเต็ม และเขาทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน จากนั้นมีลูกด้วยกันหนึ่งคน และได้ช่วยกันทำมาหากิน โดยทำการเกษตรและประมง นายสาครทองเต็มได้เดินทางกลับข้ามไปฝั่งลาว เพื่อออกหาปลานานๆทีจะกลับมาหานางโสภีและลูกบ้าง ซึ่งนางโสภีก็เฝ้ารอคอยที่หาดนี้ทุกวัน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี นางโสภีเฝ้ารอคอยสามีที่หาดนี้ทุกวัน จนตรอมใจตาย จึงเป็นที่มาของชื่อ หาดนางคอย
ดินแดนบางบท น้อยคนที่จะได้มาเจอมาเจอ แต่พวกเรามาเจอด้วยบังเอิญ เพราะตั้งใจมาจะมาวัดถ้ำพุทธมนต์แห่งนี้นะ เราไม่เคยมาเลย แต่ที่จริงอ่ะ เราจะหันเหไปทางอื่นแล้ว บุญกุศลหรือว่าบารมีที่เราเคยสร้างเอาไว้ คงจะได้นำพามาหาท่าน เชิญนะครับทุกคนมาร่วมกันสร้าง
วัดปากคำบอนสันติวิเวก เป็นวัดที่ยังไม่เจริญ มีหมู่บ้านและชาวบ้านไม่กี่หลังคาเรือน หลวงปู่สายท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ กับพระไม่กี่รูป แต่ที่ดูแล้วในวัดนี้จะมีสิ่งที่สะดุดตามากที่สุดก็คือสระน้ำที่ใหญ่มาก และมีหอไตรที่เก่าแก่มาก อยู่ข้างๆสระน้ำ ในวัดแห่งนี้จะเงียบสงบมาก มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสระน้ำนี้
มีพรีเซนเตอร์คนนี้นะคะ พี่แก้วค่ะ
ว่ามีงูตัวใหญ่มากสองตัว
วันนี้สีสดใสนะคะ
ซึ่งมีคนเห็นว่า
ค่ะ
มาเล่นน้ำกันอยู่ใต้หอไต
พี่เทพนะคะพี่เทพเขาก็
คนทางภาคอีสานจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอยู่แล้ว ก็ได้คิดได้ว่าอาจจะเป็นพญานาค
ค่ะเฮียเฮียนกหมูปิ้งนะคะ
มาดูแลรักษาหอไต
นี่ น้องเขา
และที่สำคัญมีพระเจดีย์สีมงคลอยู่ด้านในจะเป็นองค์พระแกะสลักหินอยู่สามองค์ อยู่ข้างในเป็นปางนาคปก ซึ่งพวกเราได้นำมาถวายที่วัดนี้ จะสังเกตได้ว่าพระเจดีย์สีเหลืองทองอร่ามสวยงาม และยังมีซุ้มประตูเป็นรูปปั้นพญานาค จะสังเกตเห็นได้ว่า พญานาคได้หันหน้าไปทางเดียวกัน ทำไมพญานาคสองตัวนี้จึงมองไปทางสระน้ำนั้น อาจเป็นเพราะว่าที่มาของงูใหญ่สองตัว ที่มีคนเห็นหลายคน และพูดต่อๆกันไป กับเรื่องเห็นงูใหญ่สองตัวนั้น จึงเป็นไปได้ว่างูใหญ่สองตัวนั้น อาจจะเป็นงูใหญ่ที่พระเจดีย์สีมงคลก็เป็นได้
อันนี้เป็นเจดีย์ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ วันนี้เรามาทอดกฐินค่ะที่วัดป่าคำบอนนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นี่นะคะเป็นพระพุทธรูปนะคะที่เราร่วมกันสร้างนะคะกับพี่ตานะคะ กับเพื่อนๆเอามาถวายที่วัดนะคะปางนาคปกค่ะ นี่นะคะสวยงามมากเลย เจดีย์ที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็ปางนาคปกค่ะที่นี่นะคะ ที่เขาอุตส่าห์มาเปิดให้นะคะเปิด เจดีย์ที่บรรจุนะคะ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ทางนี้ ได้ทำเสร็จแล้วค่ะ เป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีกับหลวงปู่ทวดค่ะใครมาก็จะมานั่งไหว้ขอพร